สวัสดีค่ะ อ่ะกราบสวัสดีนะจ๊ะทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ อ่ะกราบสวัสดีทุกท่านเลยนะคะสวัสดีค่ะ เดี๋ยวรอคุณดูสักครู่นะคะสวัสดีค่ะ อ่ะกราบสวัสดี หนึ่งพันสี่ร้อย ท่านนะคะสวัสดีค่ะแม่ อ่ะเดี๋ยววันนี้เมื่อวานก่อนพูดถึงแนวทางอ่าของสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะงวดประจำวันที่สามสิบธันวาสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ อ่ะเดี๋ยวรอคนดูแป๊บหนึ่งนะคะปักหมุดแป๊บหนึ่งปักหมุดรอแป๊บหนึ่งนะคะฮานอยวันนี้ เข้าไปแล้ว หนึ่งฮานอยนั่นก็คือฮานอยพิเศษนะคะอ่ะเดี๋ยวให้ดูก่อน อ่ะกลับสวัสดีนะคะเข้าไปแล้วหนึ่งฮานอยนั่นคือฮานอยพิเศษนะคะเดี๋ยวเราขออนุญาตให้ดูฮานอยปกตินิดหนึ่ง นะคะแม่อ่ะฮานอยปกติ นะคะฟันเจ็ดเดี๋ยวเราลุ้นกันว่าเจ็ดจะมาไหมนะคะถ้ามาเป็นไปได้ เนาะขอให้มาตัวเจาะ นะคะ ถ้าเป็นไปได้ขอให้มาตัวเจาะนะคะอ่ะโอเค อ่ะกราบสวัสดีทุกท่านเลยนะคะกราบสวัสดี สองพันแปดร้อย ท่านนะคะกราบสวัสดีค่ะ เสียงชัดภาพชัดนะคะเสียงชัดภาพชัดนะอ่ะแนวทางอ่าสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่สามสิบนะคะสามสิบธันวาสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเป็นงวดส่งท้ายปีเก่านะคะซึ่งเป็นปี อ่าพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเดี๋ยวเราก็จะเริ่มอ่าปีใหม่แล้วนะคะซึ่งเป็นปีสองห้าหกหกนะคะอ่ะนี่เลยบางคนบอกว่าแม่หนูยังทันอยู่อ่ะถ้าเธอทันจิ้มตำ นะคะ ถ้าทันนะไม่ทันไม่เป็นไรจ้าไม่ทันไม่เป็นไรนะเพราะว่าเอ่อจะบอกว่ามันมี หลายๆคนที่สามารถมีที่ซื้อ นะคะ ยันอ่าสิบแปดนาฬิกาสิบเลยนะคะอ่ะโอเคสวัสดีปีใหม่ค่ะเจสวัสดีค่ะ อ่ะโอเค รัฐบาลในกลุ่มเราปล่อยไปแล้วนะคะ ในกลุ่มใครที่อยู่ในกลุ่ม วี ไอ พี เราปาให้แอดมินลงแนวทางไปให้ตั้งแต่เมื่อวานอ่า วันไหนนะวันที่เมื่อวันก่อน นะคะ วันอาทิตย์อ่ะใช่ไหม อ่ะสามสิบขอฟันตัวเดิม นะคะ ขอฟันตัวเดิมเพราะว่าขอฟันย้อนเลยก็แล้วกัน นะคะขอฟันย้อนเลยก็แล้วกันเพราะว่า งวดที่แล้วเนี่ยเราให้แปดไปซึ่งแปดไม่มาแปดไปอ่าแปดกลายเป็นสามเฉยนะคะอ่ะก็ขอตัวเดิมก็แล้วกันเพราะว่าขอให้เลขแปดอ่าส่งท้ายปีก็แล้วกันนะเป็นเลขมงคลนะคะอ่ะเลขแปด นะคะ ตัวเดียวเลยค่ะรายนี้เอาตัวเดียวเลยสามารถนะคะนำไปนะคะอ่าซื้อหาจับจอง lottery นะคะสลากกินแบ่งรัฐบาลได้เลย นะคะ ห้ามใช้คำว่าอั้นนะคะห้ามใช้คำว่าอั้น นะคะ เออห้ามใช้คำว่าอั้นค่ะแม่ นะคะ ให้ใช้คำว่าเล็กอ่าเลขดังดีกว่าเนาะเออ เพราะว่าแปดห้าเนี่ย จะบอกว่าไม่ใช่แค่เจ๊ฟองเบียร์คนเดียวนะคะที่ให้เลขนี้มันเยอะแยะนะคะเยอะแยะ หลายๆคนเขาก็ให้กันนะคะอ่ะ สามารถนำไปซื้อหานะคะสามารถนำไป จับจองสลากกินแบ่งรัฐบาลได้นะคะงวดประจำวันที่สามสิบธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านี้ได้นะคะสำหรับตามนอยหรือช่องทางในการติดตามแนวทางนะคะก็สามารถแอดไลน์ลิงก์ไลน์ที่ปักหมุดได้เลยนะคะลิงก์นะคะหน้าไลฟ์สดนี้เราปักหมุดมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะลิงก์จะลงท้ายด้วย O เล็กแล้วก็ O ใหญ่ถ้ามองดีๆก็จะเหมือนเลขเอ่อเหมือนเลขศูนย์เนาะศูนย์เล็กศูนย์ใหญ่ นะคะอ่ะโอเคไหมคะแม่คะโอเคเนาะอ่ะขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะก็อยากจะให้ทุกคนประสบความสำเร็จนะคะเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภก็ขออยากให้ทุกคนอ่าได้ นะคะอยากให้ทุกคนได้ นะคะอ่ะจะได้มีเงิน เที่ยวปีใหม่เนาะไม่ต้องห่วงค่ะเจ้ามือเขารวยอยู่แล้วนะคะเออ เอาเงินมาเที่ยวถูกหวยเอาเงินมาเที่ยวปีใหม่ดีกว่านะคะอ่ะโอเคไหมคะโอเคไหม วันนี้วันที่ยี่สิบเจ็ดใช่จ้าวันนี้วันที่ยี่สิบเจ็ดจ้า แปดมาแน่งวดนี้สาธุแม่ขอให้มาแปดนะจ้าขอให้มาแปด ขอให้มาแปดเนอะ ขอให้มาแปดอ่ะสำหรับใครที่จะ ซี เอฟ กล่องของขวัญปีใหม่เป็นกล่องเซอร์ไพรส์กล่อง สินค้ามงคลนะคะรับอังเปาทุกคนทุกกล่องทุกออเดอร์จะบอกว่ามีอังเปาทุกกล่องทุกออเดอร์นะคะรุนสร้อยคอทองคำน้ำหนักหนึ่งบาทนะคะอ่ะใครไม่ทันนะใครจะ ซี เอฟ ก็สามารถพิมพ์รหัสขึ้นมาได้เลยว่าสอเสือนะคะสอหกหก นะคะเอ่อหนึ่งร้อยสิบหกบาทจัดส่งฟรีได้อังเปาทุกกล่องทุกออเดอร์อังเปาก็จะมีตั้งแต่อ่ายี่สิบหนึ่งร้อยขึ้นไปนะคะแม่มักสองแปดแปดสองแต่สองแปดแปดสองนี่ออกยากยาก แม่น้องออกยากนะคะออกยากมากเลย สอหกหกนะคะสอหกหก กล่อง เซอร์ไพรส์กล่องของขวัญปีใหม่ นะคะกล่องของขวัญปีใหม่ กล่องเซอร์ไพรส์กล่องของขวัญปีใหม่สินค้าเป็นสินค้าวัตถุมงคลรับอังเปาทุกกล่องทุกออเดอร์นะคะได้อังเปาทุกกล่องทุกออเดอร์สั่งหนึ่งกล่องก็ได้อังเปาหนึ่งซองสั่งสองกล่องก็ได้สองซองนะคะสามกล่องก็สามซองนะคะในซองนะคะจะมีตังทุก กล่องนะคะทุกซองนะคะแล้วก็ได้ลุ้นนะคะลุ้นสร้อยคอทองคำน้ำหนักหนึ่งบาทนะคะรหัสสอเสือหกหกนะคะก็เป็นรหัสมงคลเลยนะคะสอเสือก็สวัสดีปีใหม่สองพันห้าร้อยหกสิบหกก็เป็นสอหกหกนะคะอ่ะ เจเจ๊ขอดูไม่ทัน อา แปดห้านะคะรัฐบาลสามสิบ ตัวเดียวก่อนนะคะ ไม่มาสองตัวล่างก็ รางวัลที่หนึ่งเนาะ สาธุ นะคะสาธุสาธุ สอหกหกค่ะหนึ่งร้อยสิบหกบาทนะคะคุณแม่ ก็อ่ะระวังเพจปลอมนะคะเพจปลอมกลุ่มปลอมในการแอบอ้างนะคะ เยอะนะคะเยอะมากเลยในการแอบอ้างนะคะเจ๊ฟองเบียร์นะคะเพจนั้นเพจนี้เชิญชวนให้ซื้อหวยเชิญชวนขายหวยนู่นนี่นั่นต่างๆในรูปแบบ มากมายเลยก็อยากจะให้ทุกคนดูดีๆนะคะในเรื่องของการ สอเสือหกหกค่ะไม่ใช่สอเสือแปดแปดค่ะ นะคะ ก็ในเรื่องของการทำธุรกรรมหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะก็บัญชีเรามีบัญชีเดียวเป็นบัญชีบริษัทเจ๊ฟองเบียร์แปดแปดแปดนะคะหรือบจกจุดเจ๊ฟองเบียร์แปดแปดแปดเท่านั้นนะคะในการทำธุรกรรมตรงนี้นะคะธนาคารกสิกรไทยค่ะสอเสือหกหกค่ะคุณแม่ได้อังเปาทุกกล่องทุกออเดอร์ขอให้ทุกคนโชคดีลุ้นสร้อยคอทองคำน้ำหนักหนึ่งบาทนะคะอ่ะโอเคก็ แค่นี้ค่ะ นะคะขอให้ทุกท่านโชคดีแล้วก็ อ่า สำเร็จ นะคะในการเสี่ยงโชคงวดนี้ อ่ะโอเคค่ะ ขอให้แปดมาเพราะว่าแปดเนี่ยเราทิ้งงวดที่แล้วเราให้ไปมันไม่มา เนาะก็ขอตามอีกหนึ่งแมตช์นะอีกหนึ่งรายการเลยสำหรับเลขแปด ขอตามอีกสักงวดหนึ่ง นะคะ โอเคค่ะ แปดห้า ดังหรือไม่ดังเราไม่รู้เราเรารู้แค่ว่าเราชอบเลขนี้ นะคะอันนี้อันนี้พูดตามตรงนะคะคุณแม่ดังหรือไม่ดังอันนี้เจ๊ฟองเบียร์ไม่สามารถรับรู้ได้หรือยังไง แต่คือเราโดยส่วนตัวเราเราชอบเลขนี้นะคะเราชอบเลขนี้มากๆ นะคะ โอเคค่ะ